ไปกดเลย
ลงยังลงยังลงเลย
กูอัดคลิปอยู่กูจะลงได้ไง อะไรของมันวะ แล้วจะให้ลงตรงเนี้ย โอ้ยไอ้ดำ ไอ้ดำไอ้ดำ เร็ว เสียงใครวะสัตว์เฮ้ย เร็ว เร็วเดี๋ยวเปิดไฟอยู่นะครับ เร็ว เปิดไมค์ ผมไม่ได้ยินเสียงไอ้ฟิว เปิดพี่อะไรทำที่หายกูไปแหละ ตื่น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  หมา มันคือหมา หมา
ว้าวทำไมวะ
ไปเลยเนี่ย พ่อได้ โอ้ยไม่ได้ยินเสียงไอ้ฟิวเลย เปิดไมค์เปล่าเนี่ย ไอ้ฟิว ไอ้ฟิว
ฮะ
กูไม่ได้ยินเสียงมึงเลยอ่ะ
กูไม่ได้ยินเสียงมึงเลย
กูกูได้ยินแต่ไอ้เชี่ยนั่นไหนผมสีสี ดำกับฟ้า
มึงมึงลงคลิปดิมึงลงคลิปดิกูรอดู
ถ้ากูยังอัดไม่เสร็จเลย
ลงเลยกูรอดูนะเอาดิ
มึงก็เอาไปต่อปะให้มันจบแบบสิบสองนาทีอะ
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ก่อนแล้วก็ค่อยเปิด ให้ถึงประมาณเดี๋ยวกูให้ถึงและถึงสิบวินะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทีม
มันจะเก่งกว่ากูไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีคนเก่งกว่าผมไม่ได้หนึ่งสองสามอ้า อะไรก็ไม่รู้สัตว์ ดอน
ไอทีมลงคลิปยังลงคลิปยัง
กูยังไม่ได้ลงกูบอกว่ากูอัดอยู่
กดแล้วก็ปิดปิดปิดไมค์เลย ปิดไมค์ยัง
ปิดละ
สิบวิค่อยเปิดนับเลย
ค่อยเปิดนับเลย
หนึ่ง สอง เดี๋ยวค่อยนับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
โหล
โหล
โหลโหล
โหลโหล
เก้า
โหล
โหล
สิบ ฮัลโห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 ลฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่ได้ยินน่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหม
โอ้โหมันไม่ได้ยิน
เฮ้ย ปักธงอีกทีนึง นำศพซะด้วยประเด็นออกแล้วบายสิไกลนั่งสิ มันจะอ่อน กูเปิดแล้วแล้วกูก็ได้ยินเสียงมึงแต่มึงไม่ได้ยินกูเหรอ ประเด็น
ไม่ได้ยินเลย
ทุกคนเป็นพยานให้ผมด้วยนะครับ ไอฟิวมันลำโพงน่าจะแตก
ลงเลยเนี่ยกูรอดูเลย
ไอฟิวมันน่าจะลำโพงแบบเป็นอะไร อย่าง เฮ้ยเดี๋ยวนะไอคนนั้นนี่น่ะไอคนที่มันยิงหัวเราอ่ะไอตอนนั้นน่ะ
ทำไมวะ
ไอคนนั้นน่ะที่มันยิงหัวที่ ที่เราไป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 แข่งยิงหัวกันรอบที่สองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมันมันรับกูแล้วเว้ยเพราะเพราะว่ามัน กูยังแค้นมันเลยมึงโปไปเนี่ยไอสัตว์กูยังพูดในใจอยู่เลยไอผู้ชายอ่ะ
ลงคลิปยัง ลงคลิปยังรอดู
ยังไม่ได้ลง
ลงได้เลย
กูยังไม่ได้ลง
ลงเลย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  ลงเลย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 
กูว่ากูต้องไปอาบน้ำอ่ะ กูไปอาบน้ำก่อนนะไป
ลงเลย
กูไปอาบน้ำก่อนนะฟิว
โอ้ยมึงมึงลีลามึงไม่ลงคลิปก่อนอ่ะ